สวัสดีครับ สวัสดีครับวิถีควาญชรานะครับ วันนี้ค่ำๆนะครับ ก็พายายเตี้ยนะครับ มากินหญ้าอีกแล้วนะครับ ค่ำมืดขนาดไหนก็ต้องมานะครับ เพราะว่ายายเตี้ยของเรานะครับ ต้องกินทุกวันนะครับกำลังหิวพอดีเลยนะครับ มาถึงนะครับ กินเอากินเอาเลยนะครับหญ้าก็งามนะครับ หญ้าก็งามมากเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่เมตตาเสียสละเวลามีค่าของท่านนะครับแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านนะครับ จงโชคดีมีชัยนะครับ ตลอดไปนะครับ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับ ที่เมตตายายเตี้ยช้างชราของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ